ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหก Thai National Flag Day ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนางนงลักษณ์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตรชินศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสุเมธธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายเจนเจตเจนนาวิน ปลัดจังหวัด พันตำรวจเอกอนันต์ชัยชาญ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ Thai National Flag Day เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่ และเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในวันพระราชทานธงชาติไทย โดยในปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ แปด กันยายน สองห้าหกสี่
แล้วนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านนงลักษณ์คงเกษม
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.